สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ วันนี้ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ กับบรรดาญาตินะครับ พี่น้องที่สูญเสียนะครับ เนื่องจากแผ่นดินไหวตึกสตงถล่มนะครับ ทราบว่าตอนนี้นะครับจำนวนผู้สูญหายนะครับ ที่ยังค้นหาอยู่ สี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ก็ในฐานะนะครับ ผมเองนะครับ ช่วงแรกก็ได้เกาะติดข่าวอยู่นะครับทำคลิปเกี่ยวกับตึกถล่มนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่นะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ทราบว่า ความสูงนะครับ ความสูงของตึกนะครับ ที่ค้นหานะครับ เหลือเพียงประมาณ ประมาณนะครับ ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการช่วยเหลือพี่น้องในครั้งนี้นะครับ ทางแอดมินเองนะครับ ฝากกำลังใจนะครับ ไปถึงพวกท่านด้วยนะครับ นะครับ ส่งแรงใจไปนะครับ การค้นหาในครั้งนี้ ก็ขอให้ลุล่วงนะครับ จนวันสุดท้ายนะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงนะครับ ประเด็นเมื่อวานนี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับ พี่น้องชาวลาว แห่ไปขายทองนะครับ อันนี้ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะ เมื่อวานนี้ผมก็วิเคราะห์ผิดพลาดไปนะ แต่ว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะ พอดีผมเข้าไปดูคลิปช่องหนึ่งนะครับ ของพี่น้องชาวลาวที่ทำช่องนะ อ่า เพิ่นก็นำเสนอข่าวว่าทางร้านทองนะ หรือร้านคำของเมืองลาวนี่ปิดตัวนะ เนื่องจากว่าคนลาวแห่ไปขายทองนะครับ อ่า โดยรู้ว่าราคามันขึ้นนะครับ ก็เลยพากันไปขาย จนทำให้ร้านทองปิดกิจการชั่วคราวนะทุกท่านนะ ไม่ได้ปิดไปเลยนะ หรือว่ามีข่าวสารยังไงถ้า เอฟ ซี ได้ข้อมูล ก็ลองคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาว่าเออ เดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้วนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะทุกท่านนะวันนี้แค่วันเดียวทุกท่านนะ แค่วันเดียว นะจากเมื่อวานพี่น้องชาวลาวแห่ไปขายทองผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปขายนะดูดูดีๆก่อนให้มันเออให้มันขึ้นราคากว่านี้แล้วไปขาย โอ้โหมันไม่ใช่เลยเป็นความผิดใหญ่หลวงเลยนะครับแอดมินกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วนะแต่ที่ผมลงคลิปไปก็คือแห่ไปขายแล้วนะผมก็เลยมาลงคลิปว่าจะเพิ่งขายนะขอให้มันขึ้นกว่านี้แล้วไปขาย เผอิญว่าพี่น้องเราไปขายแล้วนะอ่าอันนี้ก็แสดงความดีใจด้วยนะที่ขายไปแล้วนะ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นห้าหมื่นเท่าไหร่นี่แหละนะ อ่าบาทละห้าหมื่นเท่าไหร่นี่แหละ แล้ววันนี้ โอ้ยทุกท่านนะ เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ว่า เอ่อ พลิกผันเลยนะครับพลิกผันเลยนะครับ ทองคำนะครับวันนี้ราคาทองคำ ผมผมดูตัวเลขแล้วนะราคาทองคำล่าสุดนะครับ วันนี้นะลงไปที่เท่าไหร่ครับ เอ่อ ลงไปที่พันเท่าไหร่ละ ลดวูบลงไปประมาณพันกว่าบาทละทุกท่านโอ้โห นะ ผมก็เลยว่าถ้าผมไปดึงดึงดึงพี่น้องชาวลาวบอกว่าเอ่ออย่าเพิ่งไปขายนี่ใครมาฟัง มาฟังทีหลังแล้วไปไม่ขายนี่ ผมผมเดินโดนเลยนะครับทองร่วงนะครับ ถูกอ่าอะไรนะนี่ทองร่วง ถูกกระหน่ำเทขาย เตือนอย่าใจร้อนรีบเข้าซื้อนะครับทองร่วงนะครับ ทองร่วงมากเลย ราคาทองคำวันนี้นะครับอืม โอ้ยทุกท่าน อ่ะ อันนี้ใครมีทองคำไว้ก็ดีครับเก็บไว้ครับเก็บไว้ <laughs> อ่าส่วน ส่วนแอดมินเองไม่มีนะครับไม่มีทอง อ่าราคาทองคำวันนี้ ร่วงแรงถึง สองพัน บาทโอ้ยทุกท่าน จากเท่าไหร่นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินแคปไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอามาโชว์หน้า คลิปให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ
ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้นะครับเป็นวันที่ราคาทองคำนะครับทั้งร่วงแรงแล้วก็มีการปรับอย่างต่อเนื่องถึง สามสิบเจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับปรับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยคร่าวๆนะปรับครั้งแรก เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีปรับลดลง แปดร้อยห้าสิบ บาทครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งที่สิบปรับครั้งละห้าสิบบาทนะครับครั้งที่สิบเอ็ดปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทครั้งที่สิบสองปรับลดลงห้าสิบบาทครั้งที่สิบสาม สิบสี่ปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่สิบห้าปรับลดลงห้าสิบบาทครั้งที่สิบหกปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่สิบเจ็ด สิบแปดปรับลดลงครั้งละห้าสิบบาทครั้งที่สิบเก้าปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทครั้งที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปรับลดลงครั้งละห้าสิบบาทครั้งที่ยี่สิบสามปรับลดลงครั้งละหนึ่งร้อยบาทครั้งที่ยี่สิบสี่ปรับเพิ่มขึ้นครั้งละห้าสิบบาท ครั้งที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบหก ปรับลดลงห้าสิบบาท ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปรับลดลงหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบเก้า ปรับลดลงห้าสิบบาท สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะปรับลดลงห้าสิบบาทเอ่อปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับสามสิบหกปรับลดลงห้าสิบบาทสามสิบเจ็ดปรับลดลงห้าสิบบาทหกปรับถึงสามสิบเจ็ดครั้งด้วยกันโดยทองคำแท่งรับซื้อ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทขายออก ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท สิบสองสตางค์ขายออก ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
เป็นไงล่ะครับ <laughs> ทุกท่านลดลงไปตั้ง สองพัน โอ้โหแอดมินขออภัยด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ก็แล้วกันอ่ามีทองคำอยู่ในมือก็ถือว่ามีทรัพย์แล้วครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้อะไรมันก็ผันผวนนะครับอ่าราคาทองคำลดลงแต่ราคาน้ำมัน <laughs> ดันขึ้น <laughs> ทุกท่าน โอ้โหนะ อ่าคนที่อยู่รากหญ้าแหละครับเอ่อเราเราท่านท่านนะครับที่ ใช้น้ำมันนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่าวันไหนน้ำมันขึ้นวันไหนน้ำมันลงนะครับส่วนทองคำก็คงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับอ่าทุกวันนี้ อ่าคนที่มีก็มีครับคนที่ไม่มีก็ไม่มีครับมันก็มีทางออกอยู่นะครับเดี๋ยวนี้เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับเริ่มมีแล้วครับอ่า ร้านทองคำ อ่าร้านขายทองคำรูปพรรณปลอมนะครับก็คือเป็น ช่องทาง อีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ <laughs> พี่น้อง ถ้าเอามาใส่ฉาบฉวยนะโอเคแต่ก็อย่าเอาไปใส่โชว์นะเดี๋ยวโอ้ยนะเดี๋ยวมันก็จะเกิด อันตรายแก่ตัวเองนะ ดังนั้น อันไหนที่มัน สมควรใส่ก็ใส่อันไหนไม่สมควรใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ปล่อยคอโล่งๆเหมือนแอดมินสบายครับนอนก็ไม่ต้องคัน ถ้าใส่ไปแล้วก็คันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับฝาก อ่า ไปถึงนะครับ เอฟ ซี นะครับที่มี ทองคำอยู่ในมือนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเก็บไว้มันก็เป็นสมบัติ สมบัติทางใจของเราอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเราได้มาจาก คนที่ให้เราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือจากลูกจากหลานเขาให้มาแล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งของล้ำค่านะมันมีค่าทางจิตใจนะ เก็บไว้ครับเก็บไว้ อ่าขอทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ